สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีสินค้าใหม่นำเสนอกันค่ะ ตัวนี้เลย รถแทรกเตอร์อิเซกิรุ่น NT ห้าสี่ศูนย์ ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด สี่สิบ แรงม้า เครื่องยนต์เป็นดีเซล สาม สูบ Direct Injection พร้อมเทอร์โบชาร์จ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด ซีซี ขับเคลื่อนสี่ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี สอง เพลานะคะกับสินค้าใหม่ของเราพี่น้ำเงินนำซับรถแทรกเตอร์อิเซกิรุ่น NT ห้าสี่ศูนย์ ค่ะ ตัวนี้จดทะเบียนปี หกหนึ่ง นะคะ รถจดทะเบียนปี หกหนึ่ง มาพร้อมกับชุดใบมีดดันดินหน้านะคะ ด้านหน้ามีชุดใบมีดดันดินหน้า ด้านหลังมีผานพรวนนะคะสำหรับคันนี้นะ รถสภาพสวยสมบูรณ์แล้วก็พร้อมใช้งานมากๆเรียกว่าพร้อมไถพร้อมดันกันเลยทีเดียวค่ะ กับสินค้าใหม่ของเรา รถแทรกเตอร์อิเซกิรุ่น NT ห้าสี่ศูนย์ ตัวยางหลังเป็นยางเดิมคู่ตัวนะคะ สภาพสวยๆนะ ส่วนยางคู่หน้าคันนี้หนูจัดยางใหม่ใส่ให้นะคะ กับรถแทรกเตอร์อิเซกิรุ่น NT ห้าสี่ศูนย์ เครื่องยนต์งามๆ สีสันสวยเดิมคันนี้สีสันสวยเดิมทุกจุดเลยนะคะสำหรับ ห้าสี่ศูนย์ คันนี้ค่ะ รถจดทะเบียนปี หกหนึ่ง นะคะ ตัวรถพร้อมใบมีดดันดินนาและผานไถหล่อๆพร้อมใช้ในราคาเพียง สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น เรามาชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันค่ะ เรียกว่ารถสภาพสวยสมบูรณ์มากๆนะคะ สินค้าใหม่ของเราค่ะ แทรกเตอร์อิเซกิรุ่น NT ห้าสี่ศูนย์ เครื่องยนต์สวยเดิมสมบูรณ์ทุกจุดนะคะ ตัวนี้เป็น สาม สูบพร้อมเทอร์โบ เรื่องของความแรงเนี่ยไว้ใจได้นะคะ เครื่องยนต์แน่นๆ เดิมๆค่ะ ไม่มีรอยแกะรอยถอด ไม่มีรั่ว ไม่มีซึม สวยสมบูรณ์แล้วก็พร้อมใช้นะคะสำหรับตัวนี้นะสภาพงามๆเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหากันอยู่สำหรับ ห้าสี่ศูนย์ นะคะ เดี๋ยวปิ่นพาดูชั่วโมงทำงานค่ะ ตัวนี้ สองร้อยสิบเจ็ด ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ รถสวยทำงานน้อยค่ะ สองร้อยสิบเจ็ด ชั่วโมง ระบบเกียร์นะคะ เกียร์หลัก แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลัง ปรับเปลี่ยนเกียร์เดินหน้าถอยหลังแบบ synchro shuttle นะคะ ตำแหน่งการปรับเปลี่ยนเนี่ยอยู่ใต้พวงมาลัยค่ะ ขับขี่ง่ายแล้วก็คล่องตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะ เลี้ยวง่ายเบาสบายค่ะ บริเวณห้องโดยสารนี่ค่ะ เบาะนั่งนุ่มๆนะคะ ตัวนี้ปรับขยับได้ด้วยนะสำหรับตัวเบาะค่ะ หลังคางามๆนะคะ รถสภาพสวยแล้วก็สมบูรณ์มากๆ คันนี้สีสันสวยเดิมทุกจุดนะคะ นี่ค่ะ นี่คือสีสันเดิมทุกจุดเลยนะคะเป็นรถไร่สวยเดิมนะคะ พี ที โอ ไม่เคยผ่านการใช้งานนี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ ท่านใดมองหากันอยู่ค่ะ สวยเดิม คันนี้แนะนำเลยนะคะ แต่ถ้าต้องการสีสวยสดใสเนี่ยแจ้งหนูได้นะ ปรับแต่งสีสันให้ได้นะคะ คันนี้นะ รถสภาพงามๆเลยสำหรับ NT ห้าสี่ศูนย์ ค่ะ รถจดทะเบียนปี หกหนึ่ง นะคะ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอน ตัวรถ พร้อมใบมีดดันดีนาและผานไถหล่อๆพร้อมใช้ในราคาเพียง สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ถูกใจเรื่องราคาเราคุยกันได้ สอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะ ร้านเราอยู่จังหวัดกำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศแถมฟรี สี่ร้อย กิโลแรกด้วย ปิ่นฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ